18 นิ้วนะครับอาการก็คือกวนออกครับเนี่ย กวนยังออกอยู่เลยครับ ก็ลักษณะนี้ก็เหมือนกับ ขดลวดเสียไปแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองเสียบดูนะครับกดว่ามันแตกดังปุ๊ เปลี่ยนขดลวดใหม่ ก็ตีไปประมาณ500ซึ่งลักษณะ ดูโครงสร้างของพัดลมแล้วไม่น่าก็เวลาเราไปเปลี่ยนนะครับเราก็ถอดเอาแต่ตัวนี้ไปนะครับ เครื่องนี้ก็ทำนะครับผมตีราคาไว้400แต่ว่าเขาทำก็ เลยต้องทำให้เขาตัวนี้ฟิวส์ตัวนี้ใช้ได้นะครับเราตัดออกแล้วก็เก็บฟิวส์ ครับ เก็บฟิวส์ไว้ใช้ต่อนะครับ ครับเพื่อนครับก็ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน บูชนะครับเปลี่ยนบูช เราต้องเปลี่ยนบูชนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีนะครับแล้วก็เปลี่ยนแกนนะครับสำหรับ พัดลมที่ แกนมันติดเนาะครับอันนี้แกนติดนะครับทำให้ ช็อตนะครับนี่คือ18นิ้วนะครับเราก็ ไปเอาบูช18นิ้วมาใส่นะครับ นี่นะครับ ตัวมัน แล้วก็สวมเข้าไปเลย ปึ๊บเข้าไป ก็เสร็จแล้วเราก็จะไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับเราก็จะไปเปลี่ยนขดลวดใหม่ รู้สึกว่าด้านแหลมอยู่ด้านใน จะแบบนี้ เราใช้ตัวนี้ตัวเดิมนะครับเป็นฝาครอบเดิม โดยการ ทุบๆนิดนึง โอเคประมาณนี้นะครับก็ไม่ยากเลยเนาะก็ตะแคงไป แคงแล้วก็ค่อยๆไขควงปากเบนนะครับค่อยๆแซะ ก็งัด ให้มันเข้าตำแหน่งที่เราเคาะออกมาเมื่อสักครู่เนาะ ประมาณนี้นะครับกดไว้มือหนึ่งนะครับไขควงปากแบน เคาะอย่าให้แรงเกินไปนะครับต้องเคาะเบาๆ ค้อนอย่าค้อนใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าค้อนใหญ่น้ำหนักมันจะเยอะเกินนะครับ ต้องเป็นค้อนเล็กหรือว่าอะไรที่มันไม่หนักมากนะครับ ค่อยๆเคาะไล่ไปก่อนให้มันเข้าไปในล็อกก่อนนะครับแล้วก็ไขควงปากแบนค่อยๆแซะ ให้มันลงไปในร่องเดิมของมันนะครับ ก็อย่าให้แผ่นที่ปิดฝานะครับมันยุบเป็นรอยไขควงนะครับ ยุบได้แต่อย่าเยอะเกินนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรอ ก็ประมาณนี้เนาะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม นี่มันหลวมไปนะครับมันโยกเยอะเกินไป ผมเลยไปตัดบูชเก่า นี่ครับบูชยางมาเพิ่มตรงนี้หน่อยนึงเนาะนี่ครับประมาณนี้ โอเคเวลาเราใส่ไปนะครับเราโยกอย่าให้มันชักลูกชักโยกเยอะเกินไปครับ มันจะทำให้เวลาเราเปิดนะครับมันจะดึงพืดพัดพืดพัดนะครับ ต้องหาอะไรรองให้มันพอดีนะครับ นี่ครับ โอเคแล้วก็ลองดึงดูนี่ครับได้แล้วครับผมเดี๋ยวก็ใส่ น็อตเข้าไปเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ แน่นทุกตัวเลยนะครับเสร็จแล้วก็เคาะ แล้วก็หมุนครับหมุนดูมันคล่องมือแล้วนะครับ 2-3 รอบก็ ถือว่าโอเคครับระยะชักก็ได้แล้วนะครับทีนี้ต่อสายนะครับต่อสายเดี๋ยวผมจะดึงนะครับดึงมาต่อด้านล่างอย่างนี้เลยนะครับโดยการ ใส่ลงมาที่เดิมอย่างนี้แต่ว่าเราต้องไปเปิดท้ายก่อนนะครับเปิดท้ายของพัดลมก่อน ท้ายมันอยู่นี่เนาะ ทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะเปิดยังไงได้ ก็ตัวนี้น่าจะถอดฝานี่ออกก่อนนะครับ ผมดูแล้วไม่ต้องถอดนะครับ มันเป็นเงี้ยงตรงนี้ครับเงี้ยงตรงนี้กับตรงนี้สองอัน แต่ว่าเรามาถอดตรงกลาง น็อต3ตัว เสร็จแล้วก็ดึงสายออกมานี่สายเก่านะครับ โอเค แล้วก็สอดสายใหม่เข้ามาข้างบนนะครับสอดเข้ามา สอดลงไปด้านล่างนะครับ พอมันโผล่ตรงนี้นะครับนี่ เราก็ไล่ต่อทีละสายนะครับ อันนี้จะมี4เส้นด้วยกันเนาะที่เรา ดึงออกมาเมื่อสักครู่นะครับนี่4เส้นเราก็จะตัดเฉพาะ4เส้นนี้นะครับ ก็ตัดออกไปเลย ตัดเผื่อไว้หน่อยก็ได้ครับจะได้สายจะได้ไม่สั้น ก็ตัดออกไปแล้วก็ปอกสายใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกสายก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายกัน ก็ใช้ครีมหรือมีดก็ได้นะครับ เดี๋ยวแต่เราถนัดนะครับแต่ผมถนัดครีมนะครับครีม นี่ หลุดปืดหลุดปืดง่ายมาก เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปหาท่อหดหรือว่าสายไฟนะครับนี้เส้นละ5 บาท ครับเป็นสีเราจะเอาสีไหนเบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก มีนะครับมีขาย ก็เพื่อนหาไม่ได้ก็เทปพันสายไฟธรรมดาเรานี่ครับเราก็ตัด มาทั้งหมด4ท่อนเล็กๆนะครับ ก็ไม่แพงครับท่อนละ5 บาทนะครับอยู่กรุงเทพเนาะแต่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะ10 บาท ประมาณนั้นนะ ตัดมา4อัน เราเริ่มจาก สายไฟบ้านนะครับนี่สายไฟบ้านคือเส้นหนึ่งเข้าเบอร์1 2 3อีกเส้นหนึ่งก็จะมาสีขาว ทีนี้เราต่อยังไงก็เอาท่อหดใส่เข้าไปไม่ต้องใช้หัวแรงครับ เราก็มาดูสายที่เราได้มาจากที่พันมาใหม่สายไฟบ้านเขากำหนดไว้ให้เราเป็นสีแดง แล้วก็สีขาวนะครับมาพันกับสีแดงที่เขากำหนดไว้ให้ของใหม่นะครับ โอเคเราใช้มือนะครับหมุนหมุน บี้ลงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลูดปรืดนี่คุมไว้เลย เราก็ไปขโมยไฟแช็กเมียมา1อัน แล้วก็ฉีด พ่นมันก็ไปจวบมันก็รัดข้อให้แน่นตึ๊บนี่ สายแรกผ่านไปนะครับสายต่อไปก็ไล่จากเบอร์1นะครับเราก็มาดูตรงนี้ ปุ่มกดเราเนี่ยเบอร์1เป็นสีดำเราก็ดึงสีดำมาปุ๊บ นี่ง่ายไหมครับโคตรง่ายเลยก็สวมเข้าไป แล้วก็มาดูที่เขากำหนดมาให้เราที่เขา mark ไว้ให้เบอร์1คือสีเขียว แล้วก็สีเขียวมา1 mark เนาะ โอเคเอามือแล้วก็พัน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  พัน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 ตามสูตรเลย พับไปข้างในข้างหนึ่งกึบแล้วก็ลูดปื๊ด เดิมไฟแช็กขโมยเมียมา สูบปื๊ดเพราะว่าเป็นสูบยานะครับแต่สูบยาน่าจะมีของตัวเองอยู่ปุ๊บ ไล่เป็นเบอร์ที่2เป็นสีน้ำตาลนะครับเบอร์ที่2เนี่ยสีน้ำตาลวิ่งมาปุ๊บแล้วก็มาดูตรงนี้ของใหม่เป็นสีฟ้า แล้วก็เอาสีน้ำตาลมาใส่สีฟ้า แล้วก็ซ่อหดเราก็หายไปแล้ว โดยที่เราวางแล้วมันก็เด้งหาย เสร็จแล้วไฟแช็กขโมยเมียมาหล่น ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสนิทปั๊บเดี๋ยวเส้นสุดท้ายสีแดงเบอร์3นะครับเราก็ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันกันเสร็จสิ้นในการต่อสายขดลวดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่ใส่ขาปลาเดี๋ยวไปดูกันด้านบนเสร็จแล้วก็รัดด้วยสายพันสายไฟ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเซ็นการผิดพลาดเกือบไม่มีเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้มันจะผิดตรงไหนนะครับเพราะเราไล่สายแบบ รายละเอียดแบบเป๊ะเลยนะครับนี่ก็พันสายด้วยตัวรัดนะครับถุงละ20 บาท นะครับก็พันไว้เนาะกันไว้เฉยๆนะครับไม่ให้มันระเกะระกะ แค่นี้เองนะครับเทคนิคไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปข้างบนกัน ครับผมถ้าเกิดว่าเรามีหัวแรงนะครับเราก็ใช้หัวแรงถ้าเกิดไม่มีนะครับเวลาเราเปลี่ยนซีเนาะ มันจะมีรูนะครับนี่ครับจะมีรูอยู่ตรงนี้สองข้าง ใส่ฝั่งซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับสลับสายได้ เห็นรูไหมครับ ก็เราก็สอดเข้าไปในรูนะครับนี่ ครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีหัวแรงครับเราก็พันนะครับพันแบบนี้ครับพันไม่ให้มันขยับ ได้คล่องตัวเกินไปนะครับไม่ต้องเนียนมากก็ได้แค่นี้ก็ใช้งานได้นะครับนี่ พันแบบนี้เนาะนี่ครับแค่นี้แน่นแล้ว ถ้าเรามีหัวแรงเราก็ใส่เข้าไปอันนี้ใช้ C 1.8 1.8 ก็จะเขียนไว้แบบนี้นะครับ 1 จุดแล้วก็ตัว U กับตัว F มันจะอยู่ ตรงนี้กลางๆนี่ครับอยู่ตรงนี้ขอบๆนี่ครับอันนี้มองไม่เห็นเพราะว่า ตัวหนังสือมันจางมากนะครับก็เลยต้องเขียนให้เพื่อนได้ดูกันนี่ครับ 1.8 นะครับตรงตัว400 โวลต์นะครับ นี่ครับผม ถ้า 1.5 ก็เขียนว่าเพื่อนๆครับก็เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับกดเบอร์เลยครับผมเบอร์1เลย นี่ครับเบอร์1ก็หมุนประมาณนี้นะครับนี่ซีใหม่นะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับดูเหมือนจะ ถือว่าค่อยอยู่นะ ถือว่าค่อยอยู่ กดสายครับ กดสายดู นี่ครับผม ตอนนี้เปลี่ยนซีใหม่แล้วนะครับแต่ว่าพัดลมก็ อยู่ที่คนพันนะครับพัน ขดลวดนะครับว่าเขาพันกัน บางร้านก็พันดีนะครับบางร้านก็ประหยัด เส้นลวดลดปริมาณรอบลงนะครับเกิดอาการ ไม่แรงดังที่ใจนะครับ นี่ครับ เบอร์2ครับผม ครับเบอร์2แล้วก็เบอร์3เบอร์3พอได้อยู่ครับแต่เบอร์1ค่อยไปหน่อย ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามนะครับในเรื่องของการซ่อมพัดลมเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน FC ทั้งจังหวัดพัทยาด้วยนะครับก็ ไอเฮียก็หายหน้าหายตาไปไหนหลายเดือนแล้วนะครับไม่โทรมาเล่นเนาะ ก็แคบหมูแกอร่อยมากนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับถามว่า ซ่อม400เปลี่ยนขดลวดใหม่คุ้มไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหลือค่าแรง80 บาท นะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับไม่มาก ถ้า18 นิ้วเปลี่ยนขดลวดใหม่อย่างน้อยก็ต้อง500นะครับถึงจะคุ้มนะครับแต่นี้ผมเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับก็หัก ค่าแกนค่า C ค่าบูทค่าพันขดลวดใหม่นะครับ4 อย่างเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับจึงกดติดตามผมมาโดยตลอดไม่หนีไปไหนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กันไว้วางใจช่องเกษตร อีสานมาโดยตลอด ขอบคุณทุกท่านที่ยัง ติดตามมาทุกคลิปเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ซ่อมอะไรจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกลาไปแล้วครับสวัสดีครับ